แล้วถึงจะมาเป็น ครับสำหรับ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการ ฉีดวัคซีนให้ประชาชนทั่วประเทศเนี่ย ปัจจุบันนี้มีท้องถิ่นต่างๆได้ทำหนังสือไปถึงรัฐบาลนะครับในการที่ มีวัตถุประสงค์ที่จะจะดำเนินการซื้อวัคซีน ชุดของเทศบาลเองนะครับ ซึ่งข้อมูลข่าวสารนั้นทางเทศบาลหนองปรือก็ได้ศึกษาแล้วก็แนวทางความเป็นไปได้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ตรวจสอบสถานะการเงินของเทศบาลหนองปรือซึ่งเรามีเงินสะสมอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านเนี่ย นะครับก็คงจะสามารถที่จะนำมาซื้อวัคซีน ในการที่จะฉีดให้ประชาชนได้นะ ซึ่งฐานะทั้งปวงนี้ก็มันอยู่ที่นโยบาย ทางภาครัฐนะครับในการที่จะกำหนดแนวทางในการจัดซื้อและแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งซึ่งเป็นแนวทางที่ เดียวกันหมดทั่วประเทศนะฮะ ถ้าหากมีมีการอนุมัติหรือให้ให้เราได้ดำเนินการ แต่ทางเทศบาลหนองปรือนั้นเราเตรียมความพร้อมนะครับ ซึ่ง ได้มีการ สอบถามสถานะการคลังตลอดจนกระทั่ง แนวทางในการปฏิบัตินะครับ ซึ่งก็ก็คงจะเป็นเรื่องแนวทางการปฏิบัติในการใช้เงินสะสม เหมือนกรณีอื่นๆนะครับในหากมีความจำเป็น นะครับ ก็ก็สามารถดำเนินการได้ แล้วในการประชุม ของสมาชิกสภานะครับนอกรอบเนี่ย ทุกคนก็มีความเห็นชอบนะครับสนับสนุนนะครับในแนวความคิดนะครับหากทางภาครัฐเนี่ย ได้มีนโยบายในการให้ท้องถิ่น จัดซื้อวัคซีนเองเนี่ยเราพร้อมเพราะว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็จะต้องผ่านมติของสภานะ อนุมัติการใช้เงินนะซึ่งสมาชิกสภาก็ก็พร้อมนะครับในการที่จะ อนุมัติให้ผ่านโครงสร้างตรงนี้ได้นะครับ
เอ่อลำดับในเรื่องของการรับวัคซีนหากได้รับเราทำการดำเนินการซื้อแล้วค่ะ จะมีลำดับในการฉีดให้กับประชาชนพื้นที่กันยังไงบ้างคะ
คือตามนโยบายทางภาครัฐได้ดำเนินการนะครับซึ่งได้เป็นการประชาสัมพันธ์มาโดยตลอดนั้น ก็จะมีการ ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์ผู้ที่มีความเสี่ยง นะครับในการที่จะเข้าไปหา แหล่งโรคต่างๆเนี่ยนะครับเช่นอยู่ใน สถานีอนามัยโรงพยาบาลตลอดจนกระทั่งอสม นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นผู้สูงอายุและก็ผู้ ประชาชนทั่วไปนะครับส่วนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีก็คงไม่ได้ฉีดนะ
ค่ะ ตรงนี้อยากให้ท่านนายกนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนหลังจากที่พบว่าตัวเลขในบ้านเราเนี่ยค่ะ มันดีขึ้นมาหลายวันแล้วค่ะ
ครับตอนนี้ ขบวนการการทำงานนะครับ ซึ่งทางเทศบาลหนองปรือได้ประสานกับทางท่านนายอำเภอบางละมุงมาโดยตลอด โดยผ่านสาธารณสุขอำเภอนะครับ ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอน การป้องกันการขบวนการการป้องกันโรคตลอดจนกระทั่งลำดับของความสำคัญ ในเรื่องของการเข้าไป ตรวจ แล้วก็ประเมินสถานการณ์ต่างๆมาโดยตลอดนะครับ ก็ทำให้เรามีข้อมูลอยู่ในมือ สามารถที่จะ เข้าไปถึงปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ จาก จากเหตุการณ์ตั้งแต่เดือนธันวาคมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทางเทศบาลหนองปรือนั้นก็มี ความเสี่ยงอยู่น้อยมากนะครับ ก็มีอยู่ไม่กี่รายนะครับ แล้วเราก็มีการสืบสวน โครงสร้างของ ผู้ที่อยู่ในความเสี่ยงนั้นนะครับ ว่ามีสัมผัสใครบ้างอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าถึงหมดนะครับ แล้วก็ใช้ความรวดเร็วนะครับ ในการ เข้าไปหาข้อมูลต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า พวกเรานั้นนะครับ ได้ทำงานกันได้อย่างเต็มที่ ปัจจุบัน สถานการณ์โควิดนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็ ดีขึ้นมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลขศูนย์อยู่หลายวันแล้วนะครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ตามสถิติเนี่ยมันเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง ระวังนะครับ เพราะว่ามันยังมี เครือข่ายต่างๆยังมากมาย ความเสี่ยงต่างๆยังมีอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นการดูแลตนเองการตั้งการ์ดให้สูงนะครับ โดยใช้ชีวิต New Normal นะครับ ในการที่จะ มีการใส่หน้ากากตลอดเวลา แล้วก็มีการล้างไม้ล้างมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้างด้วยสบู่หรือเจลหรือแอลกอฮอล์